สวัสดีครับวันนี้โทริจากโทริพานั่งรถไฟวันนี้โทริจะอยู่โรงแรมที่หรูที่สุดที่ Energy Seaside ไปโทริพาไปดูห้องพักกันเลย ไอ้ออกจากห้องนี้ก่อน โอ้ ว้าว โอ้ยเตียงนอน ว้าวมันติดกันเลยสวรรค์โทริไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะนุ่มนะ มันโดนเตียงเลย ว้าว โอ้ ยังนุ่ม เฮ้ย ทุกคนโอ้ เตียงนุ่ม เตียงนุ่มนุ่ม ไปกันเถอะ พ่อครับพ่อครับโทริอยากไปไหว้พระไปไหว้พระกันเถอะ ไปเล่นไปไหว้พระเสร็จจะได้เล่นน้ำเร็ว อยากอยากเล่นน้ำกับไหว้พระจะแย่อยู่แล้วเร็วเร็วเร็วอย่าอย่าทำช้า
สวดมนต์ด้วยหนังสือเกี่ยวกับธรรมะด้วยแหละ
แต่อยาก
เดี๋ยวไปอ่านกันเนาะ
แต่อยากได้พรอยากให้มีโปเกมอนอยู่ในโลกนี้
โอเค
แต่อยากให้มีมาคามิมิโนโกะ เกงก้า
อ๋อที่หนูมาขอพรพระแบบนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่
อืม
อยากอยากเห็นโปเกมอน นี่จัดการโปเกมอนจัดการคนร้าย ครับไหว้พระเสร็จแล้วไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันดีกว่าครับ
โอเค
อ้าวเอ้ย ว้าวพ่อเล่นเซิร์ฟสเก็ตอย่างเท่เลยพ่อสอนโทริด้วยนะ ตามโทริไปยัง sport complex กันเลยครับ
นะโทนี้ พอนะ
ตัดสินกันว่าวันนี้ใครจะได้กี่คะแนน
เลยมาเจอกันลูก
โทริไปก่อนนะ
สาม
เออนะ ไม่มีใครนะ
ได้
เขาจะแยกก่อน โทริทิ้งแม่นะ
ไม่ไม่ไม่จะถ่ายคลิปลูกนะก็ได้นะตรงนี้
เอออะไรก็ได้เดี๋ยวโทริเป็นคนเลือกจะมาเซอร์ไพรส์กัน
เอ๊ะสนุกกันดีกว่า
อะไรนี้จังเลยอ่ะ
อะไรนะพี่ลูก เหงื่อออกเล่นเปล่า
มาดูวิ่งชนตรงเนี้ย นี่อะไร เย้ ยิงไกลเลย ยิงไกลเลยยิงไกลเลยยิงไกล ยิงไกลยิงไกล ยิงไกลโก้
อะไร
เย้ ยิงเลยยิงอีก
โทริจะพาทุกคนไปที่ fitness center กันเลย โอ้ไม่เคยเห็นเครื่องเคเบิลที่ใหญ่ขนาดนี้เลยยี่ห้ออะไรกันนะ
ยี่ห้อแมทริกครับลูก
หรอ
นำเข้าจากประเทศอังกฤษ ที่นี่มีมากกว่าสองร้อยชนิดเลยนะ
โอ้
ลองดึงนะ
จะไปแล้ว
ถอยเนี่ย
อ้าวเอ้ย ไอ้ยา ไปสิบแปดแล้วนะ ไปตก
มาเดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักให้ไหม
อะไรนะ
เพิ่มน้ำหนักให้ไหมจริงๆเขาไม่ให้เดินลูกจะไหล
ไปจังเลยเดี๋ยวโทริต้องไปเล่นน้ำแล้วแหละ สงสัยเขาไปเล่นน้ำนะ ครับ ลงไปเล่นดีจัง เลยเดี๋ยวโทริจะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วนะ ว้าวทะเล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  แล้วต่อไปโทริ โทริรอเล่น ว้าว ต่อไปโทริรอเล่นไอ้ปีนบันได ในขั้นสูงเท่ากับตกตายได้ ต่อไปโทริรอเล่นอันนั้นน่ะ ได้ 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 โอ้ยจะตกน้ำเป็นดีเนี่ย ไอ้ย
นะ ว้าว โทริตื่นได้แล้วครับไปเล่นทะเลกันเถอะ
เตียงมันนุ่มมากเลยพ่อยังไม่อยากตื่นเลย
ไปกันเถอะ
ก็ได้
เดี๋ยวสายนะ
ไปแล้ว พ่อตอนนี้อันยังมีปูอยู่ก็ได้นะ
โอเค
แม่รถไฟได้เหรอแม่ แต่จะพูดในชวน นี่
สายนุ่มมากเลย
เย็นไปด้วยเย็นด้วย ต้องใส่สวาน เรียกมาสิ
เสฉวน นี่ตรงนี้ป่ะไม่ใช่ มันอยู่ใกล้ๆน้ำ
เพราะมันเป็นชอบน้ำ เราก็ชอบน้ำสิ
นะ
ไปด้วย
อะไรมาเขียนอะไร
ใช่กันจังเลย พอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงน้ำลงตอนนี้แต่แต่เวลาอย่างโอ้
ว้าวเป็นร่องน้ำเลย
มันตื่นมาแล้วนะ
โอ้ทะเลที่ชะอำเป็นน้ำร่องน้ำ
โอ้ไม่ใช่ตอนเช้าหรอ
ว้าว
โอ้
พอตกขากางเกงขึ้นก่อน
หายง่ายเลยคราวนี้ ใช่ไหม
อะไรนะ
หายง่ายเลยพอเจอน้ำ ฮ่า
มีไหมนะ
มี เพราะถ้ามีอะไรมันพ่นน้ำใส่ถ้าเจออะไรมันพ่น เฮ้ยเนี้ยเหรอ
ตัวอะไรครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่หอยตัวนี้
หอยตัวเล็กเก็บไหม
ลองหยิบมาดูสิ
เก็บไหม
ลองเก็บที่หยิบมาดูก่อน
อยากเก็บอ่ะ
ไม่มีอะไรใส่อะครับ
เพราะหอยเอาไว้ใส่เหรอ
อ่า
พ่ออยากพ่อ
น้ำใสจังเลยเนาะ
ถ้าจับจะกินได้ไหม
พี่คิดว่าไงอะ ได้เหรอ น้ำใสมากเลยอะทรายก็นุ่มๆด้วย
ปล่อยลงน้ำนะ
ปล่อยได้
มันจะได้มีชีวิตรอด
โอเค
ที่เหลือปล่อยไม่ปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยก่อน
นะ
นะ
คนโบราณเขาก็จะบอกว่าอะไรรอยพญานาคเหรอ ไม่ใช่หรอก เป็นรอยซ้อนของร่องน้ำเวลาไหลลงนี่แหละไม่มีอะไรหรอก
อันนี้ก็พยายามนะ ถ้าพยายามนะโกรธไหม
คิดว่าไง
บอกไม่โกรธ
เป็นคน
ได้
อะไร
ไม่
แม่เลย
เพราะโทริโทรินิทานมันเก่ง
อ๋อดูนิทานมา
ออกในนิทานใช่ไหม เพราะที่ที่แย่งกันกินน้ำออกมานี่ใช่ป่ะ
อ๋อ
ไอ้เรื่องมันจริง
รามเกียรติ์
ฮะ คนละเรื่อง
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
ใช่เรื่อง
อ๋อหิมพานต์
ใช่
ไม่ใช่เกวียนมหาสมุทร
อ๋อ
เออเรียนมาหาเรื่อง
อ๋อกวนเกษียณมหาสมุทร
อากวนเกษียณมหาสมุทรอ่า
ว้าว
แบบนี้หาง่ายเลยเนาะ
ครับ
เหมือนมาเล่นน้ำเลย ใช่ไหม
<laughs>
มาหากันก็ช่วยเถอะ มาเดินวนไปมา
ลึก
เราไม่เจอปูแล้วค่ะ ปู อยู่ในดิน ว้าว โอ้
หายไปไหนเนี่ย
เอ๊ะ
มาช่วยไหมพ่อช่วยไหม
ช่วยหน่อย
ไปไหนแล้ว
ก็อยู่ตรงนี้
นี่ไงเจอแล้ว
เอาเฮ้ย
นี่ไง
จับมันได้ก็ได้นะ
ครับ ได้แล้ว
แวบ
อ้ามันหนีบ
เอ้ย
ไม่จับไม่ เราต้องจับตรงหลังใช่ไหมโอ้ยโอ้ยมันจะหนีบพ่อ หลังมันไว้ก่อน หลังไว้
ขุดดินมันก่อน
ชี้อ่ะ เอาตัวนี้ถือนะ
อยากจะปูเพิ่ม
ระวังหนีบจะจับอย่างนั้นอย่างนี้ จับตรงจับตรง ท้าย มันนี่ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวพ่อจะกดหลังมันไว้นะ นี่หนีบตรงจับตรง จับตรงขาหลังสองข้างแล้วขึ้นมา อ่ากดหลังด้วยอ่า โอเค
จะปล่อยแล้วนะคะ
ไปสิ
ไม่เห็นหลักเหรอ
อุ้ยลงรูไปแล้ว
เย
ลงรูไปแล้
นายหนี้ไปแล้ว
ว
บ๊ายบายน้องปู
บ๊ายบาย
อ่ะ เดี๋ยวเท่านี้
โอ้โห
อ่า ดูแอปปิ๊ก
ว่าโทริจะขึ้นไปเล่นข้างบน
อ๋อดูเรื่องบนต่อ
ขับเยอะ
ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่น ชอบไหม
โอ้ พ่อได้สองอันไง มันสู้กันได้ไหม
เหรอ
พ่อครับ จะเช้าแล้วเดี๋ยวต้องไปโดดน้ำกันเถอะพ่อ
ไปกันเลย ไปกันเลย
เลย
ขี่ทำอย่างนี้ ขี่ลมมา โอ้ขี่ลมมาไปแล้ว อ๋อ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้โทริด้วยนะครับ แล้วโทริก็จะดีใจทุกคน ที่ช่องโทริพานั่งรถไฟนะครับ บ๊ายบาย